<laughs> นิมนต์ครับหลวงพี่ครับนิมนต์ครับ <laughs> หลวงพี่มาแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปแวะที่บางอึ่งมาก่อนเหรอครับ
ก็เพิ่งออกมาจากวัดนี่แหละโยม
อ๋ออันนี้ผมก็เป็นเจ้าแรกครับ
ใช่
<laughs> ก็ยังไม่มีอาหารอะไรเลยใช่ไหมครับ
ยังเลยโยม
ยังเลยนะครับ <laughs> อ่าเมียจ๋า
จ้า
ข้าวสุกหรือยังอ่ะพระมายืนคอยตั้งนานแล้ว
รอแป๊บหนึ่ง
อ๋อรอแป๊บ
แป๊บเดียวก็เด้งแล้ว
โอ้โหเป็นไงครับ
พร้อมแล้วนะ
ครับ
ห้าสี่สามสองแชะเด้งแล้ว
นี่ นี่มึงทำไมไม่เติม action เข้าไปว่าพระจะได้ทำการแสดงเลยโอ้ขอโทษครับ เมียผมติดละครครับ
มาเลยจ้า
โอ้ยโอ้เลยจ้าเลยจ้าพระมาเลี้ยว
เออวางตรงนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
วางเลยจ้า
อุ้ยนมัดบ้านโป่งค่ะหลวงพ่อ
โอ้ ยเขาเรียกนมัสการโอ้ยไปบังโป่งทำไมอะ
พระเจ้าขาเอออีฉันจะบอกหลวงพี่ว่าเวลาฉันข้าวเนี่ยฉันข้าวร้อนๆนะดีแล้วเจ้าค่ะถ้าฉันข้าวเย็นเนี่ยมันจะต้องไปปรงอาบัติอีกนะเจ้าค่ะ
อะไรอ่ะมันคงละเยงกลางยืนช้าทำไมเราก็ตักบักซี่
ตักบาตรเลยเหรอคะ
ตักบักเลย อะไรข้าวต้องเยอะแยะไปใส่อย่างนั้นได้ยังไงแล้วแล้วมาองค์เดียวด้วยเดี๋ยวเราเหลือก็ไม่รู้จะให้ จริงแล้วใส่ไปให้หมดเลย
ใส่ไปให้หมดเลยนะ
ใส่ไปหมดเลย
แกงค่ะ
อุ้ยทำไมใส่อย่างเงี้ยใส่ที่ละพี่ท่านี่บอกให้ใส่หมกเลยใส่หมกเลย
ใส่ไงไอ้เฮียเฮียลองใส่ดูดิ
เนี่ยถือไว้ อ่าอย่างเงี้ยครับ ปุ๊บโอ้อย่างนี้เลยใส่หมกเลยทีเดียว เออขนมด้วย อ่า อ่าครับผม เอาไปให้หมดเลยละกัน หังละ ไอ้ ขอพองเลยครับ
อ๋อ
พอดี วันเนี้ยมันเป็นวันเกิดผมสองคนตรงกันพอดีเป๊ะเลย
อ๋อ
ครับผม
วันเกิด
ครับ
อ๋อได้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 
นั่งลงสิ
เอาแบบไหนดีละโยม
เอายาวๆเลยครับเจ็ด
จัดหนักเลยค่ะหลวงพ่อ
เจ็ดตำนางนี่เอาหมกเล่มเลย
สั้นๆได้ไหมโยม
ไม่เอาสั้นๆสิครับวันเกิดผมว่ายังไงเมียผมต้องมีความสุขครับ
ชุดใหญ่เลยค่ะ
ชุดใหญ่เลยเหรอ
ค่ะ
ครับ
สั้นๆไม่ดีกว่าเหรอโยม
ไม่เอาเอายาวๆดีกว่า
หืม
ยาวๆเลยครับ
สั้นๆนะหลวงพ่อว่า
ทำไมอะครับ
เนี่ยเห็นไหมยังไม่ทันให้ศีลให้พรของขึ้นแล้ว
อืม
สั่นปับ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 
เออ
เออหลวงพี่ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วเดี๋ยวก็เดินกลับวัดแล้วก็เอายาวๆเลยครับ
อ่า ได้โยมได้ได้ได้ กุศลธรรมากุศลธรรมายามตากุศล
เออ เออ เออเออเออหลวงพ่อหลวงพ่อครับ
ธรรมา
ไอ้บกสวกบกเนี่ยครับผมเคยไปตองเย็งๆครับมังงางศพนะครับไม่ใช่วังเกิกแล้ว
อ้าว เอาแบบไหนนะโยมวันเกิดได้เหรอ
ให้ศีลให้พรนะคะหลวงพี่
ให้สิ่งให้พรใช
อ๋อวันเกิดใช่ไหม
่ ครับ
อ่า
ให้มันมีความ
Happy birthday to you เอาสั้นๆก่อนนะโยมนะ
หลวงพี่
ฮะ
อันนี้ฉันก็ร้องกันให้กันก็ได้ค่ะ
เอาคือแบบ
เอาแบบไทยๆค่ะ
ไทยๆแล้วโยม
ค่ะไทยๆ
ให้โชคดีสุขีวันเก
สิ่งประเสริฐใจ
ิด
ได้หวังตั้งใจ
หวังตั้งใจ
ให้ได้สมโอย
อ่าไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเฮียเฮียไปเอาไม้มาให้หลวงพ่อเขาร้องคาราโอเกะเลยแล้วกัน
ฮะ
จะบ้าเหรอ ไม่ได้ให้ศีลให้พรอย่างนี้ หลวงพ่อขาเอาแบบสิบสองตำนานเลยจัดหนักจัดยาวชุดใหญ่เลยค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรแล้วกัน
เอ้า
เออโยม
ครับ
เอ่ออาตมาขอซื้อถุงมือสักคู่ได้ไหมโยม
ซื้อถุงมือที่วัดมีงานอะไรเหรอครับ
อืม ไม่มีหรอกโยม
ทำไมอะครับ
มือมันร้อน
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ที่นี่ที่เดียวที่ช่อง RightComedy อย่าลืมนะครับ กดไลค์ส่งแชร์อุ้ยกดไลค์กดแชร์กันด้วย กดเลยครับ ตึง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 กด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 แชร์กันไป ที่นี่คือ RightComedy ครับ